วันนี้เราจะทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาหมูสามชั้นมาล้างให้สะอาดและนำมาหั่น อย่าชิ้นเล็กเกินนะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเสร็จแล้วเราก็นำมาใส่กะละมังใส่น้ำปลาไปสองช้อน ใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อยใส่พริกไทย เสร็จแล้วเรานำมาขยำขยำคลุกเคล้ากันให้ทั่วค่ะ เพื่อให้น้ำปลามันแทรกซึมไปในหมูสามชั้น นวดสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็นำเอาผงเอาแป้งกรอบลงมาใส่สักประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ นำมาคลุกเคล้ากัน จนมันไม่เหนียว จนมันเป็นแยกออกจากกันค่ะ พร้อมกันนั้นเราก็ตั้งน้ำมันในกระทะ ให้ร้อนได้ที่ เราก็นำลงไปทดสอบดูว่าน้ำมันร้อนหรือเปล่าหนึ่งชิ้นก่อนค่ะ เสร็จเห็นว่าร้อนปุ๊บก็เลยเอาใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนมันเหลืองกรอบ อย่าทอดไฟแรงเกินนะคะ ทอดไฟอ่อนๆ พอตอนเราจะปิด ตอนจะเอาขึ้นเราค่อยเร่งไฟให้มันแรง หลังจากนั้นเราทอดเหลืองกรอบได้ที่แล้วเราก็นำขึ้นเอามาไว้ที่กระดาษซับมันก่อนค่ะเสร็จเรียบเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาใส่กระดาษซับมันในจานนะคะ ต่อจากนั้นเราก็ไปเตรียมน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็จะมีหัวหอม แดงซอยแล้วก็จะมีผักชีใบเลื่อย เราก็หั่นเป็นแว่นๆ พร้อมกับผักชีใบเลื่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำน้ำมะขามเปียกใส่ลงไปสองช้อนค่ะ พร้อมกันนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปสองช้อนค่ะ ใส่พริกป่น ข้าวคั่ว ลงไปใส่น้ำตาลปลายช้อนนิดๆแล้วก็นำมาคลุกเคล้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับน้ำจิ้มแจ่วพร้อมกับหมูกรอบ น่ากินไหมคะ มีน้ำจิ้มแจ่วข้าวสวยร้อนๆพร้อมทานเลยค่ะ จากครัวบ้านป้าฟ้านะคะ ใครสนใจแวะเชิญมาได้ค่ะ